ตีหมูเลยนะ ทำอะไรตรงแถงนี้ เฮ้ยทำอะไรตรงนี้ คนเขากำลังขุดดินกันอยู่นะ เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้ว เจอแครอทโอเค มันจะสุกมันเนี่ย ดอกไม้ยืดจัดละมันยืดจังเลยดอกไม้นี่ โอเคเก็บกล่องมาเก็บกล่องมาเก็บกล่องเก็บกล่อง เฮ้ยกล่องอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเจอนายเจอน้ำกับบล็อก บล็อกบล็อก อะไรนะ บล็อกน้ำแข็งเออบล็อกน้ำแข็งแล้วบล็อกน้ำแข็ง หรือว่ามันจะทำเขตปลูกได้ใช่ไหม หรือว่าผมจะเก็บของเก็บของเก็บของ มันทำในตรงนี้เนี่ยว่าต้องสร้างกรงนั่นแหละ ฮะ อ๋อนึกว่าผมยังไม่เปิดทีนั่นนะตกใจเลย ไม่ได้เปิดได้ไงเนี่ย เฮ้ยวิวสองเหรอ อะไรเนี่ย สองเฮ้ยเริ่มมีหินแล้วเหรอเฮ้ยดีจังเลย เออมันทำอะไรตรงนี้ตรงนี้เนี่ย นี่ตั้งบล็อกไว้นี่เลย เมื่อกี้มันมีน้ำใช่ไหมอ่ะโอเค ก็ดูมันมีบล็อกโคตรเยอะ ตั้งแบบข้างบนเลยกันจะสร้างแบบชั้นสองดินแบบชั้นสองนะ นี่ โอเค ตั้งดิเออไม่ตั้งไงไม่ยอมตั้งเฮ้ยมันตั้งไม่ได้เหรอ เออตั้งสิไม่ยอมตั้งเฉย ตกใจนึกมันตั้งได้แค่นี้คนนะ นี่ตั้งไว้ ไม่เจอเส้นเส้นอย่างนี้คนนะ โอเคเอาเอา งัวมาทำตรงนี้เนี่ยงัว น่าทำตรงนี้ เอออีกแล้วเนี่ย โอเคว่าเอาเบาซ้ายบักกะหล่น อันนี้ผมว่าจะเอาไว้ตักน้ำเฮ้ยอย่าบังดิ อย่าอย่าดันอย่าดัน เดี๋ยวก็ตกหรอกของหายบัดเกลี้ยงเลย ฉันมีเครอทแค่อันเดียวนะ ถ้าเครอทหายไม่รู้เอาเอาได้หรือเปล่านะเครอท ไม่ผมถ่ายอะไรของผมวะเนี่ย ทำอะไรของผมเนี่ย นี่ เดี๋ยวก็จะสร้างที่ นะ จะสร้างอะไรครับเนี่ยรู้เหมือนกันนะ แต่ว่ารู้คือหมูไม่ออกไปเนี่ยออกไป คุณก็จะสร้างที่ปลูกแครอทน่ะ กินพื้นที่มาก เออ เอาละตักน้ำโอเค เอาไป ท่านจะทำที่ปลูก นี่ผมได้ในนี่มาแล้วโอเคที่เราก็ปลูกได้แล้วใช่ไหม โอเคไปนี่ ปลูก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  ปลูกแครอทปลูกแครอท เอาละนี่ไงดินมันเปียกแล้ว ทีนี้เราก็รอวันนั้นนะ เอาละเราต้องค้าผินใช่ไหม เอา ผมทำอะไรครับเนี่ยอยู่ๆอ๋อผมคาบอะไรครับไม่รู้เหมือนกันฮะ อยู่คาบอะไรก็ไม่รู้เอาล่ะเรา สามารถ คาบไปนี่ได้แล้วที่ขุดหินเอาละเราเข้าอยู่ยุคสิงโตแล้วนะ ผมอยู่ในยุคหิน มีไก่แล้วเนี่ย เฮ้ยมีไก่แล้วบ้านผมเริ่มมีเอ่อของเยอะแยะเอ้ยเจอเหล็กเฮ้ยเหล็กมีเหล็กแล้ว เอาละเดี๋ยวเหมือนว่าถ้าเหล็กก็ต้องขุดด้วยหินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว ตอกก่อน ไม้ก็ไม่มีด้วยดิประเด็น เออเอาไงดีทุกคน ไม้ไม่ดีไม่มีไม่มี เออถ้าหากมันต้องจำเป็นนะขุดทิ้งเลย เราต้องการไม้ โอเคเราต้องการเหล็กที่ดี เออเออเก็บสิ งัวไก่เยอะจัดอ่ะ นี่ได้ขุดแล้วโอเค ออกไปทั้งหมดช่วยจะขุดเหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวขุดนี้ขุดนี้ เออก็นี่ไงเหล็กแล้ว เดี๋ยวผมจะขุดด้วยกันเดี๋ยวไอ้ที่ขุดนี่พังเราต้องแบบใช้แบบทรัพยากรอย่าง แบบมีแบบ แบบ แบบเออไม่รู้เหมือนกันแฮะ เอ้าดัน ไอ้อย่ามาบัง อยากตกนอกโลกของเราอ่ะ เออเอ้ยได้ถ่านได้ถ่าน โอเคสามารถเผาเหล็กได้แล้วเผาเหล็กได้แล้ว ขุดถ่านขุดถ่านตอนนี้มีถ่านสองก้อนมีหินอยู่หลายก้อนเลย มันจะมีกล่องของขวัญให้เราหรือเปล่ากล่องของขวัญ เออจะบังอีกแล้วไม่ได้ออกไป อ๋อค่อยไม่ออกเลย เฮ้ย มันต้องสร้างกรงแล้วแหละแต่กรงไม่พอดิ เฮ้ยวันนี้ที่ปลูกต้นไม้ไหม นี่ไงเออนี่ไง เออลืมไปเลยฮะ เขาให้ต้นไม้เรามา เนี่ยนะต้นไม้โอเค เราก็ต้องดูแลมันนะ นี่แหละคือสิ่งสำคัญเลยที่เรา มันคือกุญแจสำคัญเลยที่เราเอาชีวิตรอดได้เราต้องมีเราต้องมีต้นไม้ก่อนนะคนนะถ้าไม่มีเราก็ตายที่นี่แหละ บอกเลยเราเราตายที่นี่เลย ขยายพื้นที่ไว้ด้วยนะเดี๋ยว นั่นแหละเราจะ สัตว์สิ่งชีวิตอื่นมาอยู่ที่นี่แบบเยอะแยะแล้วก็จะฆ่ามันกินนะ อ้าว ต่างข้างล่างสิ เอ๊ะไม่เหลือข้างล่างนะ เออบล็อก ไม่บล็อกเรามีอย่างจำกัดนะเนี่ย โถ่เอ้ยอย่าซาโยนมันไป เดี๋ยวก็ช่างมันเถอะ อุ้ยนี่ไงได้แล้ว ได้ของมาเฮ้ย diamond diamond มีที่ขี่ม้าด้วยอ่านมา เอาล่ะเรา เออขุดดินดีกว่า ขุดด้วยมือเดี๋ยวของมันพังเฮ้ยอยากใช้ที่ขุด เฮ้ยขุดได้เร็วมาก โอ้ยของดีของดี มันดันแหลงข้างหลังวะเนี่ยออกไป คนกำลังต้องขุดของ เออมันเปิดเอ้ยนี่ไง คือเราสามารถปลูกได้ใช่ไหม เฮ้ย ให้ของให้ไก่กินได้เหรอแต่มาฉันจะปลูกของนะน่าจะเอาของกินไม่ได้ โทเมนโต้ อ๋อของมัน เอาล่ะเราจะปลูกแบบมั่วๆนะแล้วก็ปลูกตรงนี้ด้วยนี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ จุดจุดจุดโอเค บอกมันจะเอ่อสามารถปลูกตรงนี้ได้ก่อนนะ แล้วมั้ง นี่ปลูกตรงนี้ได้เลย เออดีแฮะดีแฮะ เอาล่ะขุดไปเรื่อยเรามีหินอยู่กี่หินแล้ว เอาดินมาแล้วฮะเย่เราได้ดินแล้วดินกลับคืนมา เอาล่ะรู้สึกกับของนี่จะเพิ่มขึ้นแบบ เออเยอะมาก เรามีก้อนหินแบบเยอะมากเราสามารถเผาเหล็กได้แล้วเอาล่ะนี่คือการเผาเหล็ก เออครับนี่เราต้องขี้ค้านหมุนละ เอาล่ะมีเหล็กสองก้อนออกไปดิ ไปตึกเขาเหล็ก เออไปตั้งในบ้านดีกว่านะ คือบ้านเราที่คนเนี่ยบ้านดิน เป็นบ้านที่ Amazing มาก เรามาอยู่อยู่ก็มาอยู่ในบ้านเฉยเลยมันตาผมจะชัดเลยนะ เออแล้วนี่ที่ขุดหิน สำรองไว้สำรองไว้ มือชุบต้นไม้ต่อยหรือยังเออ เออยังเหรอ หรือว่าเป็นเพ่อนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไปเก็บเอาเดี๋ยวเอาไปเก็บในบ้านแล้วกัน มันถ้าเราขุดไปเรื่อยมันก็จะแบบว่า เปลี่ยนไปเรื่อยจะเปลี่ยนไปแต่ละที่นะ เอาพังแล้วแฮะมันพังไปยังเลย เพราะว่าที่ขุดทองจะเหล็กแบบพังง่ายมากเมื่อกี้ผมเพิ่งขุดมันได้กี้เอง มันลดไปแล้วก็ ประมาณหนึ่ง เอ่อหนึ่งนิ้วนะ หนึ่งขีเล็บ เฮ้ยได้ไม้เอาไง เรามี diamond อยู่หนึ่งอัน เอาละทีนี้เราก็อย่าตายดีกว่าเอ้ย เรามี diamond หนึ่งอันใช่ไหมล่ะ แต่ว่ากลัวดิคือว่าถ้ามันมี creeper มันก็ มาลอยหลังเราได้หรอกนะเราต้องเก็บนี่อย่างมีค่านี่ เอาล่ะเราต้องเก็บมันกลัวมันพัดข้างข้างล่างนะ มันก็ของมันตกนี่ก็ บอกเลยว่าซวยนะ โอ้ยเวลามืดๆด้วย มันมืดแล้วตอนนี้ คุณกำลังกันอยู่ มีเตียงนอนหรือเปล่าเนี่ยมีเตียงนอนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมู หมูผมหายไปไหน เอาเดี๋ยวบอกว่าหมูตกนะตกแมปตายแล้ว อ่าฮะเรียบร้อยครับหมูผมหายแล้ว หมู มันจะฆ่าไม่ไว้ก่อนนะ โถ ตั้งไม่หายก็ไม่บอกเลยอ่ะ มันมืดมากเออลืมไปเลย เรามีท็อตแล้วใช่ไหมทุกคนโอเคมีท็อตแล้ว แล้วครับไม้ ครับแล้วก็ครับทอดเออ อย่างนี้สิแล้วก็ต้องเป็นมนุษย์ถ้ำอีกแล้วนะ แล้วก็จะมามีแสงไฟ อ่าออกไปออกไป นี่แหละเรามีแสงสว่างแล้วแล้วก็มีเหล็กที่หล่อไว้เรียบร้อย เฮ้ยมีไก่ไว้ไข่ไก่ ไก่มันไข่นะเฮ้ย ฮะ ฮะ เออ อย่าให้กูเอออย่าให้เรากลัวดิเพื่อนนะเดี๋ยวฉันกลัวนายตายนะ เอาละเอาจะขังมันอย่าเจ้าไก่น้อย นายจะตายไม่ได้ ไม่ฉันฉันฉันต้อง ทำอยากกิน เค เอฟ ซี นะเพื่อนอยากกิน เค เอฟ ซี อร่อยจังเลย แต่ตอนคืนมันไม่มีผีจริงๆด้วยแฮะ เอาเราขุดไปเรื่อยด้วยกันเผื่อจะแบบ ต้องขุดไปเรื่อยน่าจะแบบปลดล็อกซูนต่อไปนะคุณนะซูนต่อไป มันจะมันจะมีกล่องอีกไหมอ่ะอยากได้กล่องอีกอยากได้กล่องอยากได้กล่องอยากได้กล่อง เออวันไม่มาเลยอ่ะ เอ้ยไก่จะมาอีกแล้วไหมเนี่ยเฮ้ยแกะ แกะนี่บอกเลยว่าคือคีย์สำคัญเลยคือเราจะเอาไว้นอนนะ มันไม่ได้แบบไม่ได้นอนเลยมันไม่ได้กินกาแฟมานานแล้วนะมันแบบไม่คือว่าได้กินกาแฟนะ ขนาดไม่ได้กินกาแฟผมก็ยังไม่ได้นอนนะเนี่ย ทนไปได้ไงเนี่ยฮะ ไม่ง่วงมากเลยนะ มันจะมาชุมอะไรตรงนี้เนี่ยอย่าอย่าอย่าเออ ผมโอ้ยขัดใจจริงๆคือยังไงคนคือมันก็กลัว อ่ามันหล่นคนนะเออถ้ามันหล่นก็จบเลย เฮ้ยนี่ไง เอออย่างนี้สิเออแล้วก็รอมันงอกขนมาใหม่นะ แล้ว แล้วถังมาได้ไงวะเนี่ย เออนี่ไง นี่กินเลยงำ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 อร่อย อย่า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 ตี เออได้ขนมา ขนไม่กี่ขนสอง นี่เราก็เรามางอกใหม่เขานะหลังมาจากงอกเสร็จเราก็ได้หลับได้นอนแล้ว ได้นอนแล้วดีจังเลย มาเก็บมาขุดไปขุดไปขุดไป วันนี้คือคือของมันฟูมากเลยอะฟูแบบฟูมาก โอเคได้ดินมาแล้วเดี๋ยวดินก็ดีคือสำคัญเลยได้ขยายขยายอาณาเขตมา มันมา เออ อ่ะโอเคตกใจเลย น่ากลัวมากแต่มันขนหายนี่น่ากลัวจริงๆโอ้กินดินต่อหน้าเลยวะนั่น เฮ้ยมากินดินต่อหน้าเลยวะนั่น อ่าแล้วมามองอีกเอ้ยโอเค มองปุ๊บรีบแกะเลยขนอะเอาขนมา โอเคเราได้เตียงมาแล้วนะ ว้ายกูจะได้นอนแล้ววันนี้คือวันดีกูจะนอน เอามองอาจจะนอน นอนยังไงให้นอนบนกองนี่นะนี่ นอนยังไงนอนตรงที่เผาเหล็ก เออเอามองอัดนอนอ่าตื่นเช้ามาอันสดใสพร้อมกับเห็นแกะที่ทนถอนขนมาเมื่อแต่คืนนี้ อ่ะล่ะแล้วขุดไปเรื่อยๆ อย่ามากินนะของของฉัน ห้ามกินเด็ดขาดงั้นจะฆ่านายแน่นอนบอกเลยว่าคืนนี้จะเป็นเนื้อของฉัน ตื่นเช้ามากินนมสักหน่อย ยำยำยำ